สวัสดีครับ
ค่ะ เป็นจังไหนอยู่ดีสำบายเนาะ
สบายครับ หายไข้หายครับ
จ้า โอ้ ค่ะ รักษาสุขภาพเนี่ย ไข้หวัดแน่จังสันจังสีแน่ทั้งฝนตกบ่ล่ะจ้า
ตกอยู่ครับบางมือสองมือก็ตกครับ
คือว่าได้ยินข่าวว่าหยุดหลายมื้อแทนเห็นเขาประกาศหยุดยาวฮอด6 มื้อ
ครับ ผมหยุด3 มื้อครับ
โอ้ ค่ะค่ะค่ะเอากระสันเอามาตามติดตัวตัวเลขถึงสูตร1สูตร2รวมกันหลดเนาะจ้ามันจ่อมือแล้ว
ครับ ครับ
จ้า
โค้งสุดท้ายครับสองสูตรไปเลย
ค่ะ จ้าสองสูตรไปเลยโค้งสุดท้ายจ้า
ครับ สูตรหนึ่ง
จ้า
เลขวิ่งบนล่าง
วิ่งบนล่าง
ครับ3กับ0
3กับ0
ครับเด่น3
เด่นไปที่3เนาะ
ครับ จับคู่
จับคู่จ้า
83
83
84
84
85
85
03
03
04
04
05
05
23
23
24
24
25
25
เด่นหางเดียวนะครับ 83ครับ
จ้ะ โอ้ฟันไปที่83เนาะหางเดียว
ครับ เพราะว่าไอ้เด่นมันเลขวิ่งมันเด่น3เนาะ
จ้า
ที่นี่ก็มันจะมี3จะมีแค่83กับ03กับ 23
อัน จ้า จ้า
ครับ แต่ว่า23มันเลขมันเลี่ยงก็เลยบ่อันนั้นปานใดบ่มัก
03มันบ่มีสิทธิ์มาอีกบ่จ้า
03ก็มี
<laughs> โอ้
03ออกไปแล้วก็เลย มันแบบว่ามันมา3กับ0มันบ่ออกนำกันนะ
อ๋อจ้าก็เลยเน้นไปที่83เม็ดเดียวแม่นบ่จ้าสูตรหนึ่งนี่
ครับก็เลยเหลือ83ตัวเดียว
จ้า ค่ะค่ะค่ะ
บัดนี้มาสูตร2
สูตรสองจ้า
ครับ สูตร2บนล่าง
จ้า
23
23
20
20
73
73
70
70
83
83
80
80
53
53
50
50
เด่น 83
83
ครับ กับ 73
แต่ว่า จ้ะ 83 กับ 73 แต่ว่าเลขชนกันเนาะสองสูตรชนไปกันที่
ชน
83 กับ 23
ครับชนกันสองตัว
3บ่50พร้อม05
ถ้า FC มักศูนย์มันก็จะมี50กับ80กับ70
จ้า
ครับ
ค่ะ แต่ว่าสูตรสองนี่มีเลขวิ่งบ่จ้า
สูตรสองบ่มีเลขวิ่งครับ
อ๋อมันสิมาแบบนี้
ครับ
สูตรสองสิมี8ตัวสูตรแรกนี่สิมี9ตัว
เก้าตัว
จ้าแต่ว่าเลขผัดชนกัน
ชนกันพยายามเบิ่งว่าไอ้ตัวที่มันชนกันนี่แหละมันมักสิมา
อ๋อค่ะ มักออกเนาะงวดนั้นก็ชนกันจังซี่น่ะเนาะออก
ครับ
ค่ะ แต่ว่า83ชนกัน83นี่ก็งามอยู่
สาม
แต่ว่า
ผมก็มัก83ก่อน
จ้าไปหาต่อยไป
ถอยไว้แล้วครับ
จ้าฝันหยังบ่สายฝันบ่ทางนั้น
สายฝันมันฝันแบบบ่อั่นฝันจำบ่ได้คักปานใดก็ย้านมันบ่อันนั้น
ค่ะอีกติด
50 50นี่ก็50 ก็
5005 นี่ดังแท้เด้ได้ยินมาหลายสำนักแล้วเด้จ้ารู้สึกว่าจะ
ชนกันอยู่5
จ้า
01กับ2
แม่นสูตร1กับสูตร2นี่ชนกันมี23กับ83แล้วก็5005เนาะ
ครับมีสามคู่
แม่นก็บ่แน่เด้ถ้าแม่นว่าผู้ใดบ่มีทุนก็เอาที่ตัวชนกันนี่ก็ได้เนาะ
ครับ ครับ
แต่ว่าในจิตในใจเซียนนี่มัก83คู่เดียวบ่จ้า
ครับมัก83คู่เดียว
แต่ว่าเลขก็บ่หลายหางคันผู้ใดมักแล่นก็แล่นเอาโลดแม่นบ่
ครับ
เลขแล่น3 3 นี่จ้า
ถ้า ถ้าอยากเอาเต็มสูตรก็ได้ทุนหน่อยก็เอาสูตรสอง
จ้า
เป็นสองไปครับ
แสดงว่าสูตรสองก็เดินดี
ครับสูตรสองสูตรสองนี่แต่เพราะว่าสูตรหนึ่งมันหลุดนอกวันหันเนาะ
จ้า
เพื่อมันกระโดดมา
ค่ะค่ะมันมาสูตรสองเนาะแต่ปกติแล้วถ้าชนกันนี่จะเข้าแม่นบ่จ้าจากที่เฮาเบิ่งมาสถิติจ้าถ้าสองสูตรชนกันคือเดินดี
ครับ ครับ คือ 61 หันก็ช่วง 72 ก็ชนกัน มีแต่ชนกันมาตลอด
จ้า สองสูตรแนมดีๆ ถ้าชนกันยามใดนี่มีเฮเนาะ
ครับ
ค่ะ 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 เอาค่ะซั่น จังใดก็งวดนี้ก็ให้โชคให้หมานเด้อค่ะ ให้พี้ละ 83 ตรงๆ เด้อค่ะ
ครับ งวดหันก็ขอโทษ FC หลายเด้อครับ
บ่เป็นหยังดอก เพราะว่ามันเป็นสูตรหวยคำนวณเนาะ
ครับ ก็จอบ เขามีหลุด
ค่ะ จอบซ้อมเบิ่งใหม่ เพิ่นก็บ่ว่าดอก ผู้เพิ่นมักเลขเพิ่นก็จอบเบิ่งหลายๆ อาจารย์หลายๆ สำนักไปจอบใส่กัน ว่าเลขเป็นตานำไปลงทุนบ่จ้า
ครับ 3 กับ 0 ต้องมาตัวใดตัวหนึ่ง
ค่ะ แต่ว่าบ่กอดคอกันมา
ครับ บ่มากอดคอ บ่กอดใส่กันมา
อ๋อ ค่ะ
03 กับ 30 ก็บ่ออกใส่กัน
จ้า แสดงว่า 0330 นี่ ตัดมันทิ้งโลด มันสิออกต่อกันปานนี้
ครับ ครับ
จอบไว้แน่
ครับ คืองวดหันก็ 9 กับ 0 เนาะ
จ้า
บ่มาใส่กัน
มันก็มา 0
มา 03 ไปมา 30
จ้า แต่ว่าก็เบิ่งตัวเลขที่ชนนั่นล่ะ ก็บ่หลายหางดอก ส่วนมากก็ชนแค่สามหางเนาะ
ครับ
ก็ต่อยไว้ ผู้ใดทุนน้อยก็เอาตัวที่ชน หรือว่าผู้ใดมักก็ลองเอาสูตรสองนี่ล่ะ มีแปดคู่
ครับ
จ้า
ครับ
จับไว้ แต่ว่าคิดว่า 5005 ซื้อบ่ได้ดอก มันดังโพดจ้า ดังมาหลาย
83 ก็ดัง
แม่นบ่
83
โอ้ ค่ะ โอ้ย ดังหลาย เลขดังหลายค่ะ ซื้อยาก มันมาจากหลายๆ ทางเนาะ
ครับ
ค่ะ
ผมเฮ็ดไว้ตั้งแต่มื้อเลขออกมื้อแรกก็เฮ็ดเลย
จ้า ก็ว่าอยู่ว่าบ่สบายน่ะ โอ้ยเนาะ ซั่นดอก เอา กะซั่นบ่รบกวนเวลาจ้า ฝากหยังถึงพี่น้องแฟนช่อง FC นะจ้า
พี่น้อง FC มักตัวใดก็เบิ่งเอาเด้อครับ ตัวที่มันชนกันนั่นแหละครับ
จ้า
โชคให้หมาน
ค่ะ เช่นกัน
หน่อยก็ไปตามหน่อยนั่นละ
จ้า เอาตัวมันชนก็ได้เนาะ
ครับ
จ้า เอา คันซั่น โชคหมานคือกันเด้อค่ะ รักษาสุขภาพจ้า
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ